หนึ่งเรื่องนะคะที่ทุกคนเข้าใจผิดแล้วทำให้ธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วคุณก็ท้อ มันคือเรื่องนี้ค่ะ คนเข้าใจผิดว่าเวลาที่คุณจะต้องการทำสินค้าหรือขายสินค้าต่างๆ ทุกคนทุกวันนี้อย่าลืมนะทุกคนอยู่บนแพลตฟอร์มของออนไลน์กันเกือบจะหมดแล้วนะคะ ดังนั้นการขายของขายสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะจับต้องได้จับต้องไม่ได้เนี่ย ทุกคนจะโปรโมทแต่ตัวสินค้าตลอดเวลา แต่อย่าลืมว่าถ้าสินค้าของคุณมันไม่ใช่ของที่มีชิ้นเดียวในโลก หรือมันเป็นของที่มีอย่างเดียวในโลกนะคะ บอกเลยว่าคุณจะเหนื่อยมาก เพราะว่ายกตัวอย่างถ้าคุณขายเค้ก คุณขายครีม คุณขายเครื่องสำอาง คุณมั่นใจไหมว่ามีแค่คุณคนเดียวที่ขายสิ่งเหล่านี้ มันมีคนทั้งโลกขายแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ถามว่าจะทำยังไงให้คุณแตกต่าง สิ่งเดียวที่ทำให้คุณแตกต่างได้คือคุณต้องไปโปรโมท personal brand แทนที่จะเป็น P product นะคะ เปลี่ยนใหม่เป็น P personal brand ก็คือว่าคุณต้องขายแบรนด์ที่มันเป็นสินค้ายี่ห้อที่เป็นหน้าของคุณให้เขาเห็นว่าคุณคือใคร แล้วหลังจากนั้นสินค้ามันจะขายได้เพราะคนเขาเชื่อคุณ ดังนั้นคุณไป work นะคะ ไปทำงานกับการสร้าง personal brand คือการสร้างตัวตนของคุณนะคะ ในการที่ขายสินค้าชนิดนี้ เพราะเมื่อคนเขาเชื่อใจคุณ คุณจะขายอะไรก็ได้ในโลก นี่คือหลักการที่การตลาดหลาย ๆ คนนะคะ ได้มีการทำผลวิจัยมามากมาย ดังนั้นคุณกลับไปเปลี่ยนวิธีการทำการตลาดแบบใหม่ จาก Product สินค้าเป็น personal brand ก็คือตัวตนของคุณค่ะ